ค่ำคืนนี้ทั่วทั้งประเทศเหมือนหยุดหายใจไปชั่วขณะ ทุกสายตาถูกจับจ้องไปที่การแข่งขันที่ถูกพูดถึงอย่างหนักตั้งแต่ช่วงเช้าของวัน เมื่อประกาศออกมาว่า 11 แข้งทีมชาติไทยจะลงสนามในเกมสำคัญที่แฟนบอลตั้งตารอคอยกับศรีลังกา ไม่ใช่แค่เกมธรรมดาแต่มันคือเกมที่สื่อหลายเจ้าพูดตรงกันว่า ถ้าวันนี้ไทยชนะฟอร์มระเบิดแบบฟ้าผ่าอาจเป็นค่ำคืนที่สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้วงการฟุตบอลไทย และคำว่า แจ็คพอตแตก X2 ก็กลายเป็นคำที่ทุกคนแชร์กันทั่วโซเชียลก่อนบอลจะเริ่มเตะเพียงไม่กี่ชั่วโมง บรรยากาศก่อนเกมเต็มไปด้วยความคาดหวัง แฟนบอลจำนวนมากเริ่มทยอยเข้าสนามตั้งแต่ประตูเปิด สีธงชาติไทยปลิวไสวอยู่ทุกมุมเสียงเชียร์ดังก้องจนเหมือนสั่นทั้งอัฒจันทร์ นักวิจารณ์หลายคนต่างออกมาวิเคราะห์ว่าศรีลังกาแม้จะไม่ได้เป็นทีมใหญ่ในย่านเอเชีย แต่ก็เป็นทีมที่เล่นดุดันและกล้าแลกทำให้คนเริ่มรู้สึกว่าการที่จะเห็นไทยถล่มแบบขาดลอยไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ทุกครั้งที่ทีมชาติไทยลงสนาม ปรากฏการณ์บางอย่างมักจะเกิดขึ้นเสมอ เหมือนมีพลังบางอย่างที่ทำให้นักเตะไทยเล่นได้เหนือกว่าทุกความคาดหวัง และคืนนี้ก็เช่นกันเมื่อเสียงนกหวีดแรกเริ่มขึ้นทุกอย่างเหมือนถูกจุดระเบิดทันที ทันทีที่เริ่มเกมไทยพาบอลบุกอย่างรวดเร็วและเฉียบคมจนกองหลังศรีลังกาตั้งรับแทบไม่ทัน แฟนบอลในสนามต่างร้องเฮเมื่อเพียง 3 นาทีแรกการผ่านบอลสั้นๆแบบแม่นยำระดับเลเซอร์ของไทยทำให้กองกลางศรีลังกาต้องวิ่งไล่อย่างเหนื่อยล้า การเคลื่อนที่ของผู้เล่นไทยทั้ง 11 คนวันนี้ดูแตกต่างจากเกมก่อนๆทุกคนดูมั่นใจเหมือนรู้ว่าจะต้องทำอะไรในจังหวะใด จังหวะแลกบอล จังหวะออกตัว จังหวะโอเวอร์แลปทุกอย่างดูไหลลื่นราวกับซ้อมกันมาเป็นปี และเพียงไม่นานความตื่นเต้นก็เกิดขึ้นเมื่อไทยได้บอลสวนกลับเร็ว กองหน้าตัวเก่งลากบอลผ่านผู้เล่นสองคนอย่างเหลือเชื่อ ก่อนจะยิงเต็มข้อบอลพุ่งแรงจนผู้รักษาประตูศรีลังกาได้แต่ปัดปอลายมือแต่ไม่พอ บอลพุ่งเสียบคานเข้าไปอย่างสวยงาม เสียงเชียร์ดังสนั่นทั้งสนามจนเหมือนพื้นดินสั่นสะเทือน แฟนบอลบางคนถึงกับกระโดดกอดกันอย่างสุดเหวี่ยง นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นแต่สถานการณ์กลับพลิกไปในทิศทางที่ทำให้ทุกคนเริ่มเชื่อว่า แจ็คพอตแตก X2 อาจเป็นเรื่องจริง หลังจากประตูแรกนักเตะไทยไม่ลดความเร็วลงแม้แต่น้อย กลับเพิ่มความดุดันมากขึ้นอีกเท่าตัว เหมือนเป็นสัญญาณให้ศรีลังการู้ว่าเกมคืนนี้จะไม่ง่ายแน่นอน การครองบอลของไทยสูงถึงเกือบ 70% ในช่วงแรกของครึ่งเวลาแรก การไล่เพรสแบบรวดเร็วทำให้ศรีลังกาแทบจะไม่มีโอกาสตั้งเกม แม้พวกเขาจะพยายามยิงยาวหรือเปลี่ยนจังหวะ แต่กองหลังไทยอ่านเกมขาดทุกช็อต แท็กเกิลแม่นยำจนเสียงปรบมือดังทั้งสนามทุกครั้งที่ตัดบอลสำเร็จ ความมั่นใจของทีมไทยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นพลังงานทางบวกที่ส่งผลต่อเกมแบบเห็นได้ชัด จนในที่สุดประตูที่ 2 ก็มาถึงจากจังหวะการต่อบอลที่สวยงามแบบทีมใหญ่ระดับเอเชีย กองกลางเปิดบอลทะลุช่องให้กองหน้าที่วิ่งสอดเข้าเขตโทษก่อนจะยิงเสียบเสาแรกอย่างเฉียบคม และนั่นคือประตูที่ทำให้คนทั้งประเทศรู้สึกเหมือนโบนัสแตกอีกครั้ง เสียงเฮครั้งนี้ดังกว่าครั้งแรกอีกเท่าตัว แฟนบอลทั้งในสนามและหน้าจอทีวีต่างรู้สึกว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมธรรมดาอีกต่อไป แต่เป็นเกมที่ไทยกำลังแสดงให้เห็นว่าศักยภาพของฟุตบอลไทยสามารถก้าวไปได้ไกลลกว่าที่ใครคิดไว้ ความคึกของนักเตะไทยเพิ่มระดับขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทุกครั้งที่ได้บอลทุกครั้งที่เซตบอลทุกครั้งที่ทำชิ่งทุกอย่างดูเฉียบคมจนผู้ชมต้องร้องว้าวแบบไม่หยุด การเล่นของไทยในวันนี้มีทั้งความเป็นระเบียบ ความใจกล้าความเร็ว และความทุ่มเทที่เห็นชัดในทุกจังหวะเหมือนเป็นเกมที่ทุกคนรอคอยมานาน และวันนี้คือวันที่พวกเขาตั้งใจจะพิสูจน์อะไรบางอย่างให้ทั้งเอเชียเห็น ศรีลังกาพยายามตั้งเกมกลับมาบ้าง พยายามสร้างโอกาสจากจังหวะบอลยาวและการเปิดริมเส้น แต่ไทยอ่านเกมขาดทุกช็อตการเข้าบล็อกการประกบการคุมโซนทุกอย่างแน่นจนศรีลังกาแทบหาช่องเจาะไม่ได้เลย ความกดดันของสนามก็ยิ่งทำให้เกมของศรีลังกาผิดพลาดง่ายขึ้น ทุกครั้งที่บอลหลุดเสียแฟนบอลไทยส่งเสียงกดดันทันทีและเมื่อเกมดำเนินไปเรื่อยๆไทยก็ยังคงเดินหน้าบุกต่อด้วยความเร็วและความมั่นคงที่น่าประทับใจอย่างมาก ผู้บรรยายถึงกับพูดว่า นี่คือทีมชาติไทยในวันที่สมบูรณ์แบบที่สุดวันหนึ่ง และไม่มีใครปฏิเสธได้ ครึ่งแรกจบลงด้วยเสียงเฮที่ยังดังไม่หยุด นักเตะไทยเดินเข้าห้องพักด้วยใบหน้ามุ่งมั่นและมีความมั่นใจเต็มเปี่ยม ส่วนแฟนบอลต่างพูดกันว่าเกมนี้น่าจะมีมากกว่า 2 ประตูแน่นอน หลายคนถึงกับทำนายว่า 4-0 หรือ 5-0 ก็น่าจะไหวสื่อออนไลน์เริ่มขึ้นเทรนด์แฮชแท็กทันทีตั้งแต่พักครึ่ง บางคนโพสต์ว่า คืนนี้ต้องมีประวัติศาสตร์ บางคนพูดว่า ฟอร์มไทยคืนนี้ระดับเอเชีย และบางคนบอกว่าศรีลังกาไม่คิดว่าจะเจอไทยเวอร์ชั่นโหดขนาดนี้ ครึ่งหลังเริ่มต้นอย่างดุดันกว่าเดิม ไทยยังคงเป็นฝ่ายบุกและครองเกมอย่างเป็นระบบ มีจังหวะหวาดเสียวหลายครั้งที่แฟนบอลถึงกับยืนลุ้นแบบตัวแข็ง เพราะทุกครั้งที่ไทยบุกเหมือนจะมีประตูเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา จังหวะยิงไกลจังหวะหลุดเดี่ยวจังหวะเปิดเข้ากรอบทุกอย่างสร้างความกดดันแบบไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามได้พัก แม้ศรีลังกาจะเปลี่ยนแท็กติกและพยายามตั้งรับแน่นขึ้น แต่กองกลางไทยยังสามารถเจาะได้จากหลายมุม และเพียงไม่นานประตูที่ 3 ก็มาแบบไม่ทันให้ศรีลังกาตั้งตัว เป็นจังหวะยิงซ้ำที่แฟนบอลเฮแบบระเบิดสนาม นี่คือประตูที่ทำให้เกมนี้เริ่มเข้าใกล้คำว่า แจ็คพอตแตก X2 มากขึ้นทุกที หลังจากประตูที่ 3 เกมของศรีลังกาเริ่มแกว่งอย่างเห็นได้ชัด ความผิดพลาดในการจ่ายบอลเพิ่มขึ้น ความสับสนในการประกบตัวเริ่มชัดเจนมากขึ้น ขณะที่กองหน้าของไทยยังคงวิ่งไล่บีบพื้นที่แบบไม่ให้ตั้งตัว ทุกครั้งที่ไทยแย่งบอลกลับมาได้ แฟนบอลทั้งสนามก็ส่งเสียงเชียร์ทันทีเหมือนเป็นพลังงานที่เติมเชื้อไฟให้ผู้เล่นในสนาม กลายเป็นพลังที่ผลักดันให้ไทยเล่นได้ดุขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งประตูที่ 4 ก็เกิดขึ้นจากจังหวะยิงโค้งสุดสวยที่ทำให้ผู้รักษาประตูศรีลังกายืนมองเฉยๆแบบทำอะไรไม่ได้เสียงเฮในสนามดังเหมือนระเบิดลูกไฟแฟลชจากกล้องมือถือเต็มอัฒจันทร์ ช่วงเวลานี้เหมือนทั้งประเทศยืนขึ้นพร้อมกันแล้วตะโกนว่า ไทยแลนด์สู้ๆ และเกมก็ยังไม่จบเพียงเท่านั้นความโหดของทีมไทยยังคงต่อเนื่องเหมือนจะประกาศให้โลกฟุตบอลรู้ว่าไทยพร้อมกลับมาอยู่แนวหน้าอีกครั้ง จังหวะบุกยังคงต่อเนื่องโอกาสยิงยังมาไม่หยุดและในช่วงท้ายเกมประตูที่ 5 ก็ตามมาแบบเหนือคาดทำให้ศรีลังกาแทบยืนไม่ไหวและทำให้แฟนบอลไทยทั้งสนามแทบแตกด้วยความดีใจ มันคือค่ำคืนที่ไม่มีใครคาดฝันว่าจะออกมาสมบูรณ์แบบขนาดนี้ จนเมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น ทุกคนรู้ทันทีว่านี่คือหนึ่งในค่ำคืนแห่งความทรงจำของทีมชาติไทยอย่างแท้จริง หลังเกมสื่อหลายเจ้าพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่ไม่ใช่แค่การชนะธรรมดาแต่มันคือการประกาศพลังใหม่ของทีมชาติไทยแบบชัดเจน นักเตะทุกคนเล่นด้วยใจความมั่นใจและความมุ่งมั่นที่สูงที่สุดในรอบปี ทุกคนในทีมทำหน้าที่อย่างยอดเยี่ยมจนแทบหาข้อผิดพลาดไม่ได้ ฟอร์มวันนี้ทำให้แฟนบอลกลับมาหลงรักทีมชาติไทยแบบเต็มหัวใจอีกครั้ง บางคนถึงกับบอกว่า นี่คือทีมชาติไทยที่เราอยากเห็นมานาน และค่ำคืนนี้ยังคงถูกพูดถึงไม่หยุดผ่านโลกโซเชียล คำว่า ฟ้าลั่นสนั่นแจ็คพอตแตก X2 กลายเป็นคำที่ถูกแชร์มากที่สุดประจำวันทันที นี่คือค่ำคืนที่บอกกับทุกคนว่าทีมชาติไทยยังมีพลังที่ยิ่งใหญ่ มีศักยภาพที่จะไปให้ไกลกว่านี้ และมีแฟนบอลที่พร้อมเชียร์ทุกลมหายใจ ชัยชนะเหนือศรีลังกาแบบถล่มทลายไม่ใช่แค่ตัวเลขในสกอร์บอร์ด แต่มันคือสัญญาณของยุคใหม่ คือพลังของความเชื่อ คือการคืนความภาคภูมิใจให้แฟนบอลทั้งประเทศ ค่ำคืนนี้ถูกบันทึกลงในหัวใจของแฟนบอลไทยทุกคน และจะถูกพูดถึงอีกนานแสนนาน